สนังยะถาสติยะถาพลังมนาสิกโรมะอนุปติปัจจามะ กระทำในใจอยู่ ปฏิบัติตามอยู่ ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลัง สาสาโนปฏิปติ ขอให้ความปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลาย อิมัสสะเกวรัสสะทุกขังขันธัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุ จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด
อิระปรินิพพุตังขีตาภควันตังอุทิสาอรหันตังสัมมาสัมพุทธังเราทั้งหลายอุทิศจากพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น สัตตาการสมานาคาริยาปปชิตา เป็นผู้มีศรัทธาออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วตัสมิงภควติพรหมจริยังจารามะ ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นภิกขุนังสิกขาสาชีวสมาปนา ถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย ตังโนพมจาริยังอิมัสสะเทวรัสสะทุกขขันธัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้นจงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้เถิด อันยุยังตังกนิกาปัจเวคณาปะทังปนามัสเส
ปฏิสังขโยนิโสจีวรังปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยกกายและนุ่งห่มจีวร ยาวะเทวะสีตัสสะปฏิฆาตายะ เพียงเพื่อบำบัดความหนาวกุณัสสะปฏิฆาตายะ เพื่อบำบัดความร้อน ตังสมะกัสสวะตาสัพพสิริสัพพสัมปัสสะนังปฏิฆาตายะ เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวะเทวะหิริโกปินะปฏิสาธนาทัง และเพีย
เพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอาย ปฏิสังขโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยกกายและฉันบิณฑบาต เนวทวายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นามาตายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย นาอันตนายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับ นาวิภูสนายะ ไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะอิมัสสะกายัสสะทิฏฐิยา แต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยาปนายะเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพวิหิงสุขาติยาเพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย ธรรมจริยานุภายะ เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิ ด้วยการทำอย่างนี้ เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิว นาวันจะเวทนังนาอุปาเจสามิ และไม่นำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิสติอานวัชตาจะปาสุวิหารโรจาติ ถึงความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจักมีแก่เราดังนี้ ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยกไปและใช้สอยเสนาสนะ ยาวะเทวะสีตัสสะปฏิฆาตายะ เพียงเพื่อกำจัดความหนาว อุณัสสะปฏิฆาตายะ เพื่อกำจัดความร้อน ทางสมาปัสสวาตา สัพพสิริสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ เพื่อกำจัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายยาวะเทวะอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานารามัตตัง เพียงเพื่อบรรเทา
อันตรายอันจะพึงมีจากดินฟ้าอากาศและเพื่อความเป็นผู้ยินดีอยู่ได้ในที่หลีกเร้นสำหรับภาวนา ปฏิสังขายโยนิโสทิลานะปัจจยเภสัชปริขานังปฏิเสวานิ เราย่อมพิจารณาโดยแยกกายแล้วบริโภคเภสัชบริขารอันเกื้อกูลแก่คนไข้ ยาวะเทวะอุปันนานังเวยาปาทิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ เพียงเพื่อบำบัดทุกขเวทนาอันบังเกิดขึ้นแล้วมีอาพาธต่างๆเป็นมูล ปัพยาปัจจปรมัตตายาติเพื่อความเป็นผู้ไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นอย่างยิ่งดังนี้
อนุญาตาตุปฏิกูลปัจเจกนะปะทังปนาม